สวัสดีครับ กับร้าน ว.ออโต้เซอร์วิสนะครับ ก็วันนี้ เราก็จะพามาดู Ford Ranger กันนะครับ T6 นะครับ กับปัญหา ของเกียร์นะครับ คันนี้มา อาการของเกียร์ไม่เปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าอาการนี้มันเป็นยังไงนะครับ แล้วมันเกิดจากอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาดูว่าเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวจะให้ดูว่า เป็นอะไรนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า มีโค้ดอะไรบ้างเกี่ยวกับเกียร์นะครับ ครับไม่เจอ TCM หายไปไหนทีนี้ ครับ ตอนนี้ก็ โค้ดของ TCM นะครับขึ้นมา4โค้ดนะครับโค้ดเกียร์ ปัญหานี้อยู่ที่สมองเกียร์แน่นอนครับ สมองเกียร์มีปัญหาแน่นอนครับ ก็จากที่เห็นอยู่นะครับก็มีเกียร์ P กะพริบอยู่นะครับ คันนี้ นะครับมีเกียร์ P กระพริบอยู่นะครับ ประมาณว่า สัญญาณตำแหน่งเกียร์นะครับมันหายไปนะครับสัญญาณตำแหน่งเกียร์มันหายไป นะครับ ของ TCM ตรวจจับไม่เจอนะครับตำแหน่งเกียร์ นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะยกสมองเกียร์ลงมาทำเลยนะครับคันนี้เราไม่ต้อง ไปวิเคราะห์อะไรมากนะครับปัญหาที่สมองเกียร์แน่นอนครับ โอเคเดี๋ยวหลังจากเราทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะ มาเคลียร์โค้ดพวกนี้ออกนะครับดูว่ามันจะหายไปไหม ครับ เป็นปัญหาที่สมองเกียร์โดยตรงนะครับตอนนี้ โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะมาแก้ไขครับ ครับผมก็ตอนนี้เราก็อยู่ในรถ Ford Ranger T6 กันแล้วนะครับหลังจากที่เราได้ทำการ เปลี่ยนสมองเกียร์อะไรเรียบร้อยนะครับ ทำการ reset Learning โปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ จะลองออกไปวิ่ง test กันดูว่า จะหายไหม ตอนนี้เกียร์อะไรมาแล้วนะครับเกียร์ R เดี๋ยวลองถอยหลังออกจากอู่เลยครับ รถจะวิ่งได้ไหม เคสนี้เราเปลี่ยนสมองเกียร์เลยครับ เพราะว่าโค้ดมันฟ้องอยู่แล้วนะครับสมองเกียร์มันเสีย ครับเราก็ไม่ต้องไปไล่อะไรมาก ไม่ต้องไปรื้อภายในครับ ลองดูกันนะครับว่ามันจะหายไหม จะมีอาการแทรกซ้อนอะไรเกิดขึ้นอีกหรือเปล่านะครับ เข้าเกียร์ดีครับผม2นะครับ3เกียร์ค่อนข้างเปลี่ยนนิ่มนะครับ เบรกนะครับหยุดรถ ออกตัว ครับผม3 4 5เกียร์เปลี่ยนครบนะครับโอเค ดูเกียร์ manual นะครับทำงานได้หรือเปล่านะครับ เกียร์ 4 โอเคเกียร์ manual ก็ทำงานได้ปกตินะครับถือว่าผ่านนะครับ ที่เหลือก็ เหลือการขับให้รถเกิดการเรียนรู้อีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนสมองแล้วเราได้ learning แล้วออกมาวิ่งนะครับ ก็ได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ถ้าจะให้แบบ smooth เนียนๆเลยก็ต้องขับอีกสักระยะหนึ่งนะครับ มันถึงจะดี รถเรียนรู้ด้วยตัวมันเองครับการขับขี่ โอเคครับอาการแบบนี้จบแน่นอนครับส่งงานลูกค้าได้เลย บางทีเราก็ไม่ต้องไปคิดลึกอะไรมากมายนะครับเพื่อประหยัด ค่าใช้จ่ายนะครับ กับลูกค้าบางครั้งงบประมาณมาไม่ถึงนะครับเราก็ วิเคราะห์แบบง่ายๆเลยครับฟันธงกันไปเลยง่ายๆลองเปลี่ยนก็คือจบเลยนะครับ ถ้ายกเกียร์อะไรลงมาหรือเพื่อตรวจเช็คภายในอีกค่าใช้จ่ายก็จะสูงนะครับ เพราะว่าไหนจะมีค่าแรงค่ารื้อประกอบอีกหลายอย่างนะครับ แต่แบบนี้ก็จะมีแค่ค่าสมองเกียร์นะครับแล้วก็ ค่าน้ำมันเกียร์ค่ารื้อสมองแค่นั้นเองนะครับก็ราคาก็จะประหยัดลงมาเป็นครึ่งๆเลยนะครับ แบบนี้ดีกว่าครับลูกค้าสบายใจนะครับแล้วงานจบด้วยครับ ลูกค้าท่านไหนมีปัญหานะครับเกี่ยวกับรถ Ford หรือว่า Mazda นะครับมีปัญหาเกี่ยวกับระบบเกียร์ครับ ส่งกันมาได้เลยนะครับที่ร้าน ว.ออโต้เซอร์วิสนะครับ 0956967554 นะครับสี่แยกมทส ไฟแดงนะครับประตู 1นะครับเข้ามาด้านในนิดนึงนะครับจากหน้าค่ายสุรธรรม ครับสี่แยกไฟแดงมทสนะครับมีอยู่แยกเดียวครับผม มาง่ายนะครับไม่ยาก โทรมาปรึกษาก่อนได้ครับว่ารถมีอาการแบบนี้แบบนี้นะครับ เราก็จะให้คำแนะนำเบื้องต้นกันไปก่อนนะครับ ว่าจะทำยังไงหรือว่าจะไปเข้าอู่ไหนนะครับ ได้ครับไม่มีปัญหาไม่มีค่าใช้จ่ายครับโทรปรึกษาฟรีครับผม สำหรับคันนี้ก็ จบเรียบร้อยนะครับส่งงานได้ครับก็ ขอบคุณมากครับ